พระองค์บอกว่ากายกรรมคดวจีกรรมคดมโนกรรมคดเนี่ยคติที่ไปหรืออุปบัติการเกิดของเขา จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทงูตะขาบแมลงป่อง ดังนั้นพระองค์เนี่ยจึงสอนให้เราเนี่ยมีกายกรรมที่ตรง วจีกรรมที่ตรงมโนกรรมที่ตรง เรารู้แค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น และเราก็ต้องเป็นผู้ที่ขยันหมั่นเพียรศึกษา เราถึงจะสอบได้ ไม่ใช่เราไม่ขยันไม่เพียรไม่ศึกษา แล้วอาศัยการลอกจากผู้อื่นซึ่งก็จะเป็นความคดทางกายวาจาจิตของเราซึ่งเมื่อสั่งสมเป็นอนุสัยไปแล้วเนี่ยคติที่ไปของเราเนี่ยจะเป็นคติที่ไม่ดีดังนั้นก็ให้พวกเราพยายาม ละเลิกจากทุจริตต่างๆเหล่านี้